เกม match point ตัดสินกันไปครับ ชื่อหนึ่งเดียวที่จะถูกประกาศนะฮะและท่านผู้ชมทุกท่านเป็นสักขีพยานพร้อมๆกันครับว่าทีมใดจะได้เป็นแชมเปี้ยนนะ เสมอโรเบิร์ตกันไปและวันนี้อย่าลืมนะคุณยังมีเวลาอีกไม่กี่ชั่วโมงนะในการที่จะไปเอาตัวของลาวาสปอนดาซี่ครับกับตัวของ ยี่สิบหก คอคอกอดคอคว้ารางวัลนะ ห้ามพลาดห้ามพลาดบอกเลย
วันนี้วันเดียวนะฮะ
วันเดียวนะ นะครับแล้วไอ้ skin ที่ว่ามันหมดเลยนะนะครับผมอ่ะช่วย wave ในตรงกลางกันไปครับเฮียโก้
เดินสามตามปกติฮะของ buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
โอ้สำคัญกว่านั้นคือเรื่องของการเดินเกมต่างๆนี่แหละครับทางตัวแฟตบูฟฮะ จะทำให้ทางคาเฟนี่นี่ลำบากขนาดไหนนะเฮียโก้นะ
นั่นแหละฮะด้านบนเองฮีโร่ฮะ เดนฉีจะเจอกับซัมเมอร์
จริงๆจะมีตัวอื่นก็ได้นะแต่มันเป็นความมั่นใจของฮีโร่เหมือนกันนะผมว่า ตัว main ของแกนะครับ
นอกจากฟลอเรนติโนแล้วก็ตัวนี้นะฮะ
ใช่ที่เขามั่นใจนะ ต่างฝ่ายต่างหยิบมาก็แง่แหละเนาะเกมสุดท้ายอะ
แต่มันเป็นตัวมั่นใจจริงๆนะฮะเพราะว่าถ้าสังเกตดีๆ buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตแบนฟลอเรนติโน ทุกเกมนะฮีโร่ในซีรีส์นี้ต่อให้ หนึ่งถึงเจ็ด เลยไม่มีได้หยิบเลย
ใช่ครับ การจะกดดันตัวอย่างทางด้านมาจ้าก็จะยากๆหน่อยฮะราสอาจจะไปทำที่อื่นแทนนะ แต่พูดง่ายทำยากครับผม
พอด้านล่างเองก็เป็นวิกเตอร์ซึ่งเอาตัวรอดเก่งมากๆเหมือนกันนะถ้าเรียเทเลตน่าจะรู้กันดีอยู่แล้ว
ฮะ
ว่ามันทำให้ฝั่งที่ต้องการจะโถมใส่มันลำบากใจแค่ไหน
สถานภาพของ buriram เหมือนจะต้องฟาร์มฟาร์มก่อนนะเฮียเนาะ
ฮะคนที่น่าจะเป็นเป้าหมายสุดน่าจะเป็น jungle ครับคาโต้ลินดิส
ใช่
แต่ก็การจะบุกเข้าป่าเพื่อนๆของเขาก็สามารถเข้าไปช่วยเหลือได้
ว่ากันไปครับกาโด
แต่เสียเลือดไปเยอะนะ
นะธรรมดาเนาะเจอเลนคอมพานี่ครับถ้าเกิดมีตัว sup มาเลี้ยงครับโอ้แต่กลัวฮะเจอทางเฟิร์สวันจับมือพี่ม้าอยากจับมือคุณ อีกฝั่งไม่เคยอยากจับนะฮะบังคับเขาตลอด
สะบัดออก
นะ
อย่ามาจับมือฉันนะ
อันนี้ก็ใช้ได้นะอายุ เดี๋ยวโจมตีเต็มๆฮะ
เจ็บว่ะ
เพื่อนเราเผาเรือนนะ
ทำไมคุณทำอย่างนี้กับผมอ่ะ
เออจะบอกว่าแก่ก็บอกคนดู
เพื่อนรักไงนี่เพื่อน นี่เพื่อนเอง
เออไม่จำ
นี่เพื่อนไง
<laughs> รอบชิงมันๆเลยจำไปก่อนนะครับอ่ะอย่างที่เห็นครับว่าด้านล่างนะกาโดก็ชิวๆครับผม ทั้งหมดทั้งมวลนะฮะเขาก็รอเวลาเหมือนกันเพราะลินดิสก็ต้องการเวลาเหมือนคาเฟนี่นั่นแหละ
ฮะ ผมยังคง งอแงกับการโดนแกง on air อยู่
น่ะไม่เป็นไร มีมาร์กินโดแล้วฮะ เออนั่นก็แก่เหมือนกัน
สองนาทีครึ่งนะตอนนี้โอ้ยแล้ว
โอ้โหอุ้ยมาเลยครับโอ้โหมา ตีมังกรครับซึ่งก็ต้องก็ต้องปล่อยไปก่อนครับแฟดบุ๊เหมือนจะโยกไปอยู่กับลินดิสเยอะมากไปหน่อยฮะ แต่ก็ต้องอย่างนี้ฮะวิ่งกันไปเป็นทีมมาเป็นแพรแล้วมาริอุสลงไปที่เซนดิวครับโอ้โหจะไปสวนนะมีปากเสียงเล็กน้อยเป็นเสสวนจะเอาครับผมโอ้โหแล้วยังเจ็บฮะเอเจนต์เตอร์หนีไหมไม่ทันครับผมแลกกับชีวิตของเฟิร์สวันนะ
โอ้แล้วมาสี่ โอ้แต่เฟิร์สวัน โอ้ยลงมาไม่ทันนะเฟิร์สวัน
มือกำลังจะลงละ
ฮะ
แต่ว่าร่างกายมันไม่ฟังฮะ
ไม่รู้ว่าติดใบหรือเปล่าครับเพราะว่ามาร์คเดอะฮันเตอร์ถ้าเกิดยืนแช่มันติดใบได้นะฮะจังหวะฟิกเกอร์
โอ้แล้วฉีฉีเอาเยอะโอ้โหฮีโร่
ฮีโร่ฮะ
พูดอีกแล้วชื่อนี้ฮะฮีโร่ฮีโร่มันโก้จริงๆ
ตึ๊ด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 
หนักจัดครับกดเลือดโอเมนแบบ หนักจริงนะแต่ด้านล่างครับรับ wave ครับกาโดแล้วว้าวเซอร์ไพ้รส์จากอิสราเอล
โอ เจอจังหวะฮะแรมเพจใส่แล้วก็ศูนย์ศูนย์เจ็ดยิงอัดเข้าไปกาดูโอพลาดให้นะจังหวะนี้
ใช่ฮะพลาดบ้างเหมือนกันครับคือคงจะคลายใจแหละว่าเฮ้ยไม่เห็นแต่ว่าอย่าลืมอย่าลืมนะว่านั่นเป็นลัมเบอร์ฮะ
นี่คือเกมที่เจ็ดแล้วนะฮะเราเล่นกันมาประมาณสามชั่วโมงกว่าๆกันแล้ว เพราะฉะนั้นนะขนาดดูขนาดภาคยังเหนื่อยเลยคนเล่นไม่ต้องพูดถึงฮะ
คูณสองครับเพื่อนๆโอ้แต่
กาดูโอเองครับ เริ่มจะทนความกดดันลำบากแล้วเหมือนกัน
ผมว่าเลนล่างเหมือนกำลังส่งสัญญาณ เอส โอ เอส ฮะช่วยหน่อยช่วยหน่อยฮะเจชิต้องมาช่วยฮะแล้วยกขวางกั้นไว้ก่อนฮะ
สปลิตเตอร์ขวางทางเอาไว้ฮะ
คือพยายามจะกันไม่ให้ฝั่งนู้นมา wave clear แล้วทำให้เจ็บนั่นแหละนะครับแต่ว่าฝั่งนู้นเขาไวเหมือนกันนะ แล้วฉีอะไรวะน่ะโอ้โหกำรอกำรอซัมเมอร์ครับผมโอ้โหที่รัก เราไม่เจอกันนานเลยนะโอ้โหแล้วมากาลินดิสเลยครับโอ้โหไปเลยครับฟิกเกอร์มันอยู่ไม่ได้ฮะเลนบนซัมเมอร์ดูเล่นยากกว่าพอสมควรเลยฮะแลกกันกับกาดูโอก็ยากเหมือนกันฮะ
แต่ต้องพูดถึงคาโต้ด้วยครับว่าไม่ลงมาด้านล่างเลย
อ่าไม่เอาเลยฮะ
คือจี้ไปที่ซัมเมอร์คนเดียวเลยฮะ ลินดิส
ลงเอาหนักๆครับผม อ่าแล้วข้างล่างครับโซนเหมือนกันครับ wave clear ออกไปพอประมาณนะ
ถูไปแต่ไม่ค่อยเจ็บเท่าไหร่นะซีเนียล
ครับ ต่างฝ่ายต่างได้ space คนละแบบนะครับแต่ถ้าเป็นแบบนี้นี่ดับเบิลโอสเก็จะยืนแข็งๆอยู่ข้างล่างนะครับที่คาโต้เขาก็เล่นสบายแต่ว่าเฟิร์สมันก็ได้ฟาร์มเหมือนกันนะเอาจริงก็ต้องดูจังหวะการ make play มากกว่า
ขอดันคืนบ้างครับ Flash Wolves
ครับผม
คาโต้ลงมาข้างล่าง ด้านบน
ด้านบนดวลกันอีกแล้วครับหวดกันเข้าไปครับผมโอ้โหดึงมาได้ข่าวว่าซ่าขอคืนหน่อยครับอันเดอร์เชเบิลตีหวดขึ้นมา
เพื่อนไม่อยู่ใช่ไหมล็อกใส่เลยฮะ
คือสาเหตุที่ทางตัวซัมเมอร์ต้องเล่นแบบนั้นด้วยที่จะต้องยอมยอมเพราะว่าคาโต้นี่แหละเนาะเฮีย
ใช่ฮะแล้วกาดูโอหายครึ่งหลอดอีกแล้วฮะศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ค่อนข้างที่จะ กดดันกาดูโอหนักมากจริงๆนะในเกมนี้
ก็ทำถูกแล้วเนาะเจอลิกเตอร์ด้วยครับจะให้เขาไปเดินกับเพ่นพ่านก็ยังไงอยู่ฮะ
มันสองต่อหนึ่งด้วยเลยครับเพราะอิซิเลนดิวมายืนเฝ้าตลอดเลยทำให้กาดูโอไม่สามารถที่จะหาจังหวะเข้ามาเล่นกับศูนย์ศูนย์เจ็ด
ใช่ครับ
เอ็กซ์ เท่าไหร่
ใช่ครับด้านบนเอาอีกแล้วครับการดวลของเลนดาร์กมันช่างดุเดือดเร่าร้อนเผ็ดมันแล้วโดนยกไปสองตัวครับฟิวเซเลนมาทันไหมไม่ทันโดนซีซีสวยครับแล้วเฟิร์สวันควบมาเอาชิมาเข้ามาหัวเข้ามาหนึ่งทีลงมาแล้วเดินออกไปก่อนด้านหลังก็มีชิกับนูนูครับถอยออกมาไม่ทันครับแต่มีเฟิร์สวันตามเข้ามาเลือดเด้งแล้วกดตัวแข็งฟลิกเกอร์มาในจังหวะนี้โอ้โหหวาดเสียวจริงๆ
โอ้ แลกกันไปหนึ่งต่อหนึ่งฮะแต่เมื่อกี้ไฟถือว่าหวาดเสียวสุดๆเลยฮะ
โอ้โหในขณะเดียวกัน
จัง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำท่าทำทาง้เอ๊ะ
เฮ โดน trap ใส่ฮะ entrapment ก็
โอ้
ขัดจังหวะการกลับบ้านไปได้อีกทีนึงครับสำหรับคาโต้
แต่เมื่อกี้ด้านบนนี่ก็บวกกันแบบไม่คิดชีวิตนะเฮียนะ
ฮะ
ชี้กับทางโอเมนนะซัมเมอร์กับฮีโร่
นี่มันเกมปล่อยของแล้วคุณสัน
โอ้โห คือสาวหมัดที่พัฒนามาเป็นชุด
ต้องใส่แล้วฮะ
สุดจัดจัด
เพราะ ใครชนะเป็นแชมป์นะฮะย้ำอีกครั้งหนึ่ง
เนี่ยคาโต้ก็เหมือนเดิมครับทุกตัวนี่เดินมาเหมือนเป็นบริการที่รายล้อมฮะ ช่วยเหลือตัว วี ไอพี
นะฮะ
อย่างคาโต้
พักเพื่อลินดิสนะฮะเกมนี้
ส่วนทางฝั่งเวลาพักนี้มากันเยอะจังนะเลนล่างอ่ะ
ครับ
มาบ่อยเหลือเกิน
แต่ buriram ก็เน้นเล่นด้านล่างด้วยสองคนอยู่แล้วฮะก็เลยไม่แปลกที่แฟกวูจะมาเสริมแต่ว่าตรงนี้สิ
ใช่ครับเอ้ยเจอเล่นจังหวะทีเผลอครับแล้วจับเข้ามาฮะดักกลางทางดักสวยแต่ว่าไม่ฝืนนะแล้วไม่เอาด้วยครับลงมาอย่างไวครับผมวิ่งไปแล้วคาโต้บอกขอทีหนึ่งเคาะสักหน่อย
เฮ้ย ยังอุตส่าห์รอดอยู่อะสิสิ
โอ้แล้วฮีโร่เอาเยอะเลยครับในจังหวะนั้นนะด้านล่างครับดึงความสนใจไปด้านบนครับผมโอ้แสบอยู่นะแผนนี้ฮะทำให้ด้านล่างพูนแต่ด้านบนก็โดนเหมือนกันครับ buff แดงฮะแต่เหมือนว่าจะไม่สนใจนะครับตอนนี้ของข้างล่างฮะได้กดดันเพิ่มเติมแล้วกาโดจะตายครับเล่นเยอะเลยครับตรงนี้ครับแล้วมาเผาช็อตยิงเข้าไปแล้ว
กาดู
tower แตกลงไปในจังหวะนี้เป็นแผนการตีระฆังเรียกความสนใจ
เอาอีกนะสำหรับตัวของ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ นะกดดันกาดูโอครั้งแล้วครั้งเล่า ตรงนี้เอาผลักไม่โดนนะจังหวะ
เอา โอ้โห
มอร์กออฟฟรอสพอดีนะซัมเมอร์ทำได้สวย
แข็งแบบกดไวฮะทำให้ skill ที่จ่ายออกมานี่กลายเป็นศูนย์นะ
คาโต้พุ่งเข้ามาเดอะบอลเลอร์กดไปแล้ว ลมล้วนๆนะตรงนั้น
เอาละครับการตีระฆังที่ว่าครับเริ่มเกิดแรงเปลี่ยนของเกมสายลมเริ่มพัดเข้ามาในสนามรบนี้โยกเลนเกิดขึ้นนะ
คาฟินี่วิ่งมาที่เลนกาบ้าเอิร์ธเปเตอร์ไปแต่ว่าโกสวอล์กหนีออกมา
นี่คือการปลดล็อกเลนคาเฟนี่ฮะ
คาฟินี่ได้อาละวาดนะเพ่นพ่านไปตามเลนนะ ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์
นี่คือสิ่งที่ได้เปรียบนะฮะอย่างเห็นได้ชัดที่สุดนะฮะของ buriram ตอนนี้แต่ว่านี่เป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะ
วิกเตอร์เฟิร์ส
โดนเคี่ยนเยอะมากนะเฮีย
เหมือนจะโดนลงโทษนะ
ไม่ว่าจะเป็นยอดชายนามว่าริกเตอร์ฮะแต่ว่าการรับ wave แรงๆแบบนี้ฮะไม่ใช่ริกเตอร์ถนัดครับผมไม่ชอบเลยฮะ
มันสองต่อหนึ่งนะฮะ
โอ้ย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 กาจะเกียร์แต่ละทีฮะกาดูโอกับทางด้านนี้ฮะกลัวฮะเจ็บไปหมดฮะทั้งเจ็บทั้งคันแล้วอาจจะเสีย
เวฟ
dark เลยเนี่ยทำไปเล่นไหมฮะ
เดินมากองกองกันแบบนี้ซัมเมอร์เองก็อยู่ไม่ไกลมากครับไม่ได้อยู่ด้านล่างฮะอยู่ที่ตรงกลางแทน
แต่ว่าในทางกลับกันครับฮีโร่ก็ดันฟรีอยู่ด้านล่างฮะแล้วปล่อยซัมเมอร์ไปรับกลางฮะดังนั้นเรียต้องทำอะไรสักอย่างครับเปิด
เปิดแล้ววะ
dark ครับผมมันจะเป็นไอเดียที่ดีหรือเปล่าต้องมาดูกันครับ
ฮีโร่ไม่อยู่นะฮะห้าต่อสี่ครับตรงนี้
เอาละรู้แล้วแหละว่าเขาเปิดครับอ่ะแลกป้อมกันไปครับด้านบนครับมาไถเข้ามาก่อนนะ กัวพยายามขยับตัวเข้ามาลึกขึ้นครับแรมเพจเข้ามายืนโซนอินซิดิวยืนเจ็บฟริกเกอร์ก็มาเซอร์ไพรส์สองกัวสามารถทำไงครับจับไว้ก่อนหรือเปล่าเหมือนจะหลุดออกไปได้ฮะแล้วฮีโร่ดันฟรีจังหวะนี้สวนมาดับเบิลสวิกมาจากเรื่องการดูว่าอดทนมานานเอาชิบ้าลงมาจังหวะนี้แอนติสเปนเดอร์ครับซื้อเวลาเยอะมากแต่โอดินฟิตมาโอ้โหแล้วโรโดมาหนึ่งคอมโบวิญญาณนะวิญญาณหายไปออกจากร่างในขณะเดียวกันครับส่งตัวดับเบิลสวิกครับไปกันป้อมฮะ
ซัมเมอร์ เฮ้ย โอ้ ดูดู โอ้จังหวะเคาน์เตอร์ตรงเมื่อกี้ฮะของแรสนูนู แต่ว่าทำให้เซฟไปไม่ได้แต่ก็ยังต้องเสียป้อมกลางอยู่ดี
โอ้ยห้าสิบห้าครับผมมีเหมือนไม่มีฮะไฟเมื่อกี้
ส่วนเมื่อสักครู่นี้จังหวะที่โอเมนนะพยายามจะล็อกเป็นจังหวะมาริอุสนะ
หลุดไปเลยพอดีฮะ
ของซีเนียลกำลังโดดพอดีตัวทองอยู่ฮะโอ้ฮีโร่เจ็บฮะแจมเพจใส่
โอ้ย เมื่อกี้นี่ถ้ามาเร็วช้าไปนิดหนึ่งนี่ตายเลยนะ
ถึงตายแน่นอนนะสำหรับตัวของกัว
นั่นคือเสี้ยววิฮะ
มันพอดีพอเหมาะพอเจาะพอดีฮะ
โอ้โหแล้วจังหวะนั้นเองกาดูโอฮะที่กำดาบมานานนะแกกำรอมานานมากในไฟที่ต้องการ
แต่ก็เอาตรงๆก็ไฟเมื่อกี้เสมอกันก็ว่าได้แล้วฮะ
เนาะไม่ได้มีอะไรแบบแตกต่างกันมากฮะ
ทำให้ยังไม่มีฝ่ายไหนได้เปรียบแบบชัดเจนครับผม
ครับผม
โอ้เกมตึงจ้านะเกมรอบชิง
ฮีโร่ดักรอเอ้ยอยู่ใกล้เหมือนกันโอ้ยยืนหันหลังกันเลยใครเปิดก่อนแล้วเจอจังหวะสอนจากทางด้านตัวของฮีโร่แล้วเพื่อน save ได้ไหมซัมเมอร์เพื่อน save ได้สวยเออร์สเตอร์ลงมาแล้วคอมโบจากราสมาชุดใหญ่ครับแต่เฟิร์สวันลงมาไม่ทันแล้วจังหวะสวนทันทีจากแฟตบูมเข้ามาแล้วการโร่เข้ามา
โอ้
Mark of the Hunter สัญญาณแห่งนักล่าเข้ามา on the hunt แล้วโอ้โดมิโนเซเดก็กำลังโดนจับอยู่ตรงนี้แล้วตัวแข็งเพื่อนมาช่วยทันไหมเพื่อนช่วยไม่ทันนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นที่ใหญ่ที่สุดในช่วงเกมนี้
โอ้เจ็บหนักเลยครับตรงนี้สำหรับทาง buriram ยูไนเต็ด triple kill ของซีซีฮะแฟดบูฟได้โอกาสสำคัญมาจากตรงนี้ฮะ quadra kill ของซีซีฮะ
โอ้โหหนักเลยครับอันนี้เป็นแรงกระเพื่อมที่แรงที่สุดในเกมนี้ครับคุณผู้ชมครับในช่วงเก้านาทีอะ
โอ้จังหวะสำคัญเลยฮะการที่ โวคาร์ลงมาไม่ทันโดน damage burst แบบไม่ได้ตั้งใจฮะ
โอ้โหแล้วเหมือนทางฮีโร่แสบมากแกรอครับเฮียโก้ดูฮะ
ดูจังหวะตรงนี้ดีๆฮะ
โอ้โห
ฮีโร่ยืนอยู่ติดตัวซัมเมอร์แต่ซัมเมอร์ไม่รู้ตัว
พุ่มขวา
โอ้เนี่ยหลังจากที่อิสเลนดิวสวนกลับไปอัลติมาเฟสวันขึ้นไปใต้ป้อมลงมาไม่ทันนะโดน damage ตูมเดียวหายไปก่อน
ใช่ครับด้านบนก็มีครับเหมือนจะเล่นเยอะเหมือนกันฮีโร่ครับโดนเก็บเหมือนกันนะทำผิดอย่าเผลอ flicker ลงไปยกใส่คาโต้แล้วเพื่อนจะกันได้หรือเปล่าตอนนี้คาโต้โดนย้ำอยู่ครับเฟิร์สวันแอนติสเปเตอร์มาซื้อเวลาโนนุกำลังจะตายกันโอ้ flick มาขอให้คิวหน่อยแล้วเฟิร์สวันครับพยายามจะซื้อเหมือนกันครับเวลามาฟลอดยื้อไว้ก่อนแต่ว่าได้เท่านี้จริงๆคาโต้มาแล้วฟิลเสเลตตรงนี้จะยังไงต่อครับรอจังหวะมาริอุสศูนย์ศูนย์เจ็ดเอ็กครับแต่ไม่โดนสเปเตอร์ครับหาจังหวะยิงแต่คาโต้อ้อมหลังหันมาเห็นแล้วเหมือนกันรู้แล้วว่ามาทางด้านหลังแล้วซื้อเวลามาริอุสมาจังหวะนี้เผาช็อตลงมาคาโต้ยิงสวนไป้แล้วโดนยิงแตกแต่ตรงกลางมีคนดันอยู่คริกเตอร์เออร์สปิเตอร์ขึ้นมาจังหวะนี้แล้วแรมเพนมาหนึ่งทีดับเบิลโอเซเว่นเอ็กซ์
ศูนย์ศูนย์เจ็ด โอ ไล่ยิงต่อครับผมจับโอเซเว่นเอ็กซ์จังหวะจะโดนล้วงหลังแต่ตรงนี้กระโดดยังมาอีกเบ้าในฮันเตอร์วิ่งใส่อิสลินดิว
ชุดสอง
จะช่วยเพื่อนได้ไหมแล้วเลือดเหลือนิดเดียวศูนย์ศูนย์เจ็ดยังรอดอยู่
ว้าว เล็กเดียว What
ศูนย์ศูนย์เจ็ด เอ็กซ์ ครับผม
ว้าวว้าวว้าวใจเย็น
Save the world ฮะ
โอ้โหฮะว้าวเสียวจัดจัดครับคุณผู้ชมฮะ
ช็อตเมื่อสักครู่นี้ซัมเมอร์กระตุกคาโต้ที่พยายามจะวิ่งเล่นด้านหลังเข้ามาแล้วเพาช็อตของคาเฟนี่ ร่วงลงไปฮะ
แต่ว่าอย่างไรก็ดีครับภาพรวมตอนนี้เหมือนว่าทางด้าน Flash Wolves จะได้พยายามจะกดดันพื้นที่แต่ยังไม่สุดอะ
อย่างไรก็ดีฮะรูปเกมของ Flash Wolves ยังนำอยู่ประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย gold แต่ว่าอย่างที่ว่า late game ของ buriram ยูไนเต็ดนะตัวละครที่หยิบมาก็อันตรายมากเหมือนกัน team fight ที่เกิดขึ้นทั้งสองครั้งที่ฝั่ง buriram ยูไนเต็ดดูจะเสียเปรียบเกิดจากความผิดพลาดส่วนตัวด้วยแหละฮะทำให้ ไม่ได้หมายความว่าจังหวะ team fight โดยรวมถ้าสู้กันแบบตรงๆ Flash Wolves จะได้เปรียบเสมอไป
ครับผม
แน่นอนนะซีเนียร์เป็นปัจจัยใหญ่เหมือนกัน แต่ว่า buriram ยูไนเต็ดเองก็ไม่ได้ถึงกับเสียเปรียบขนาดนั้นฮะเกมยังนิ่งๆอยู่ว่าตรงนี้ทาง Flash Wolves เองก็ไม่กล้าบุกมากอย่างที่เห็น
ใช่ครับเอาก็เห็นอยู่ครับไปไล่เขาออกพุ่มก่อนเลยครับโซนเอาออกไปฮะ ทำได้ดีนะครับอย่าให้เล่นพุ่มนานเกินไปฮะแต่ว่าทั้งดีทั้งนั้นครับไม่มีเออร์สปิเตอร์ครับเขาน่าจะพยายามหาจังหวะในการกดดันไม่มากก็น้อยส่งซีเนียร์ฮะไปแยกดันอยู่ที่เลนกลาง
เริ่มจะต้องเปลี่ยนคลาสอีกครั้งหรือเปล่าสำหรับซีเนียร์ของกัว
ได้เปรียบด้านพื้นที่จริงครับแต่ว่าอย่างที่เฮโก้วิเคราะห์นะฮะว่าช่วง late game ฝั่ง buriram ก็เอาเรื่องแต่ว่า Flash Wolves ก็ไม่ได้กลัวอะไรขนาดนั้นนะ
คือแน่นอนนะเทียบ damage กันคาเฟนี่ค่อนข้างจะได้เปรียบกว่าในฐานะ carry แล้วก็โวคานี่ก็เป็นอีกหนึ่งท่าไม้ตายสำคัญนะ
ใช่ครับอันนี้เวฟไลท์เวฟเวฟไล่ไม่เอาเลยฮะโอ้โหตอนนี้ผมว่าผมก็ไปเหมือนกันฮะ
นะ ตึงจัดไม่แปลกใจนะตอนนี้ความผิดพลาดอะไรเกิดขึ้นก็ขออภัยด้วยแต่ว่า มันคือขีดสุดแล้วจริงๆนะของ Arena of Valor Premier League ตอนนี้
โอ้มาอีกชิ้นเลยครับมุรามาสะฮะจากทางตัวคาเฟนี่ดับเบิลโอเซเน็ก
สำคัญมากในการยิงถล่มตัวแท้งไม่ว่าจะเป็น ซีเนียร์เองก็ตามฮะหรือว่าจะเป็นมาจ้าที่ออกแท้งมาเกือบทั้งตัวเลย
โอ้แต่ objective มาแล้วนะแล้วเห็นโอเมนครับผมทางตัวคาโต้แล้วก็ฮีโร่ครับไปเปิดกันก่อนแต่ว่าทาง buriram น่าจะไปโฟกัสกับตรงตัวของเฟรดัสมากกว่านะ
น่าจะต้องปล่อยไปครับเพราะว่าไม่สามารถที่จะพุ่งเข้าไปหาพื้นที่ตรงด้านป่าบับแดงได้
ใช่ฮะ
แต่กูคุมไว้ได้ดีกว่าฮะได้ดัสเลเยอร์ไปเป็นรางวัล
ถูกต้องเลยครับ ตอนนี้ บอกเลยฮะว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้หมดจริงๆครับคุณผู้ชมครับการเล่นของแฟดวูฟก็นั่นละทีเผลอครับจับกลัวกันเลยครับจับได้ก่อนแล้วพอไหม
เกมมันตึงฮะ
burst damage ทำให้ฟิวเซเลตลงมาชุดใหญ่ครับผมซื้อเวลาได้เยอะครับแล้วเผาช็อตลงไปได้ตัวซีเนียร์มาก่อนแต่เขาเอเลเซเคิลมาแล้วยังมีสเปนเดอร์อยู่ด้วยครับแล้วล้วงยับยับครับผมตอนนี้พยายามจะไถออกมาแล้วเฟิร์สวันไล่คาโต้จับถึงไหมจับถึงไหมมีก่อเกิดอยู่แล้วยังวิ่งออกไปทันครับผม
โอ้แล้วเป็นทาง buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตนะที่ดูเหมือนจะเสียเปรียบใน fight นี้ จังหวะที่ตัวของกัวฮะ โดนจับก่อนก็จริงแต่ว่าไม่สามารถเก็บตัว damage สำคัญอย่างคาโต้ได้
ใช่ครับเลือกที่จะจับก่อนนั้นก็ดีแล้วฮะแต่ว่าอย่าลืมมาเอ็นเลไซเคิลกับซีเนียลฮะมาตั้งแต่เขาเรียกว่ามาก่อนการนะกับผู้ที่ใช้ได้คุ้มที่สุด
damage มันขาดไปนิดเดียวจริงๆนะแต่ว่า damage ของเฟิร์สวันนะไม่สามารถเก็บดีได้
ใช่ครับสิบห้าวินาที
แล้วตอนนี้เวฟมอเดสเตอร์ถุยป้อมกลางอยู่ฮะ
ใช่ครับสิบห้าทีครับส่งให้กลัวไปนวดป้อมด้านบนครับตรงกลางป้อมกำลังจะแตกครับตอนนี้เอาเลยครับป้อมกลางโดนนวดไปแล้วเรียบร้อยจะทำอย่างไรต่อดีครับเรียมจากอีสปอร์ต เสียไปป้อมกลางใช่ฮะ
ป้อมกลางฮะ แล้วกำลังจะเข้าสู่นาทีที่สิบห้าฮะเอ็นเรส Abyssal Dragon เครดัส ฮีโร่ยืนจ้องอยู่ตรงนั้น อีกหนึ่ง objective สำคัญนะตอนนี้ จะสามารถแก้คืนมาได้ไหมครับ buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ตฮะ
สิบห้านาทีด้วยนะครับตัวใหญ่มาฮะอมิสดากันเควดัสครับเอ็นเรช มาแล้วฮะ
บีบหัวใจเหลือเกินนะตรงนี้
โอ้ตรงนี้แหละน่าจะวัดแล้วฮะ
ซีเนียลขึ้นไปด้านบนนะรอจังหวะ warp ขาโตเปิดทันทีต้องบวกแล้วฮะ
เอาละ
buriram ยูไนเต็ดอีสปอร์ต
ใช่ครับไม่อยากบวกก็ต้องบวกครับแต่ตอนนี้เหมือนจะยังยังจังหวะไว้ด้วยครับไม่เข้าแบบสุดๆครับผมปล่อยให้ทางซีเนียร์รอที่จะดันครับจะทำยังไงครับมีหลักประกันตรงนี้ครับเอ็นเรสอัมสเตอร์ดากอนเฟรดาสเหมือนพยายามจะลากออกครับผม
ต้องยอมปล่อยหรือเปล่าฮะเพราะว่าเฟิร์สวันวิ่งขึ้นด้านบนแล้วซีเนียลแตะป้อมหนึ่งทีฮะ
ใช่ครับ แล้วโอ้แล้วยังไงครับกาโดเข้าไปกลางท่อแบบนี้ครับผมแล้วจับไปก่อนแล้วจับกาโดได้แล้วหันไปยิงกันตอนนี้เอเซนเดอร์ลงมาไฟตรงนี้กับตลปัดเปลี่ยนเป็นห้าต่อสี่ทันทีแล้วข้างหน้าเข้ามานูนูออกไปได้แต่ติดตรงนี้ครับลัมเบอร์แล้วซัมเมอร์ลงไป
โอ้
จบไปเลยตรงนี้ฮะสามตัวที่เสียชีวิตไป
ร่วงลงไปฮะและนูนูเองก็เหลือเลือดน้อยมากๆด้วยฮะ เสียมังกรไปอีกหนึ่งครั้งและ Dark Slayer ตัวถัดไปแค่สี่สิบวินาที Flash Wolves ฮะได้รับไปอีกหนึ่ง fight ครับผม
โอ้โหกดดันจัดๆเลยครับตอนนี้ครับ buriram อีสปอร์ตครับ
การใช้ซีเนียลแยก fight มีผลมากจริงๆ
คือใช้แบบเกินคุ้มอ่ะตัวนี้คือคุ้มจัดๆฮะ
แล้ว
ส่งไอซ์ดีไปยื้อครับผมอีกยี่สิบวินาทีครับป้อมนี้จะเสียก่อนไหมเอาทีมามาก่อนลงมาทำไมต้องรีบลงด่วนๆครับผมตอนนี้ยื้อได้คือต้องยื้อทนได้คือต้องทนนะครับโอ้โหแล้วโดนยิงเข้าไปครับอีกนิดนึงกาดูเข้าไปครับและโดนเผาฮะจากทางด้านตัวมาช่า
ด้านบนนะ แล้วตอนนี้ป้อมล่างก็น่าจะต้องเสียไปอีกครั้งหนึ่งฮะสิบเจ็ดต่อสิบเอ็ด
เอาเลยครับ
kill ตอนนี้ Flash Wolves บุกเข้ามาพยายามจะจบเกมฮะแล้วสามารถจบลงไปได้จริงๆครับแฟลชวูฟได้รับชัยชนะและตำแหน่งแชมป์ในทัวร์นาเมนต์
โอ้ และ ครับ
Arena of Valor Premier League สองพันยี่สิบ ไปฮะ
เรียกว่าทำกันเต็มที่เลยครับสำหรับทั้งสองทีมและแชมเปี้ยนตรงนี้ พิสูจน์ขึ้นมาอย่างยาวนานกับทีมที่หลายคนอาจจะไม่คาดคิดและแชมเปี้ยนได้ลงมาแล้วฮะทีม Flash Wolves ครับ